สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์อะไรก็ไม่รู้นะครับ เอ๊ะนี่มันมาทำอะไรฟาร์มของผมวะ มาขโมยหรือเปล่าเนี่ย แล้วเราก็มาอยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่านชื่อเกมไม่ออก ต้องเคลียร์กับไอ้นี่ก่อนแล้วมันมาทำอะไรเนี่ย มันจะเดินเป็นบ้านของตัวเองเลยไม่ได้นะ เฮ้ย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  โอเค ปล่อยมันแล้วกันแล้วโอเค เรามาเข้าเรื่องของเรานะครับ แล้วมาดูฟังก์ชันแรกกันเลยนะครับ ไปที่ main เนาะแล้วก็ Auto Catch Animal นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการจับสัตว์ auto นะครับ เราต้องถือเชือกของเราก่อนนะครับถือเชือกตัวนี้เนาะเลขหนึ่งนี่เองเมื่อเราถือเชือกแล้วนะครับ เราก็เปิด Auto Catch นะครับปั๊บ เอ้ย ลืม ปิดก่อน เราต้องมาเลือก select animal ก่อนนะครับ เลือกปุ๊บ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้นะ ถ้าเราเปิด dropdown ปุ๊บ มันจะเห็นแค่นี้นะครับ แต่ถ้าใครสบายใจที่จะเลื่อนก็ได้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่ทำอย่างนั้น ก็กด reset select นะครับ พอเรากด reset select แล้วนะครับ จะเห็น drop down มีหลายตัวเลือกนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการบอกพลังของสัตว์นั่นเองนะครับ อันนี้ไก่เดี๋ยวผมพาไปดู อย่าพึ่งได้ไหม ไก่ไก่นี่ก็จะมีพลังอยู่ที่0นะครับ ถ้าเราใช้เชือกแบบธรรมดาเนี่ยเราก็จะจับได้ง่ายเนาะ แต่ตอนนี้ผมมีเชือกที่มีพลัง 15 นะครับ ผมก็จะเลือกช้างเลย แล้วก็ยีราฟเห็นยีราฟแล้วก็มาเลือกยีราฟนะครับ ยีราฟหายไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรหลังจากเลือกข้อมูลใน dropdown เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวกระหล่องก้องก่อนแล้วกัน ตอนนี้เขากำลังจับหมูกันอยู่ใช่ไหม pig เราก็เปิด auto catch จับ ขโมยขโมย ขโมยขโมย อย่างนี้ต้องขโมย ก็อย่าลืมนะครับทุกคนขั้นตอนแรกเราต้องมาเลือกที่ select animal ก่อนตรงนี้แล้วก็เปิด drop down นะครับ แล้วก็มาเลือกที่เราต้องการจับนั่นเองนะครับ เลือกเสร็จแล้วเราก็แค่เปิด auto catch นะครับ เปิดปั๊บ แล้วก็เปิด auto teleport นะครับ เราต้องถือเชือกด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับถือเชือกด้วย ทีนี้ก็ผมก็จะรอสัตว์เกิดนะครับ ถ้ามันเกิดปุ๊บ มันก็จะไปจับให้เราเลย ถ้าใครคิดว่า map มันมืดไปไม่สว่างนะครับ ก็สามารถไปที่ player ได้เลยนะ แล้วก็เปิดตัวนี้นะครับ ตัว AV นะ มันจะเขียนว่าไม่มีวันมืด เปิดปั๊บ มันก็จะสว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน ID ดีกว่าง่ายที่สุดละโอเค เดี๋ยวเปลี่ยน ID แป๊บหนึ่งโอเค เรามากันที่ ID ไก่เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ช้างก็เกิดเนาะ รอแป๊บ รอแป๊บ ช้าง elephant โอเค ปั๊บ ปั๊บ จับ อ้าวหายก่อน โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอายีราฟแล้วก็กระทิงด้วย แล้วก็หมาด้วยอ่ะหมาน่าจะเกิดบ่อยนะครับ อันนี้เราสามารถจับสัตว์โดยที่เชือกของเราเนี่ยกากได้เลยนะครับ ตอนนี้เชือกของผมมีพลังแค่2นะครับ มันก็จะจับสัตว์ที่มีพลังมากกว่า2ได้นะเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่เกิดบ่อยก่อนแล้วกันก็ เอาเป็นไก่เลย อ่ะ chicken อ่ะจับปั๊บ อ๋อแล้วมันก็จะเอามาเข้าฟาร์มเราเลยนะครับ อย่างนี้นั่นเอง ขโมยหมด ปล้นหมด งงไอ้นี่งง ปล้น ถ้าจับไม่โดนมันก็จะ วาร์ปไปจับให้อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะโดนนั่นเอง ตอนนี้มี6ตัวแล้วครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากไก่เป็นหมู เป็นหมูก็แกะด้วยแล้วกันนะครับ เอาหมูบ้าง ปั๊บ โอเค ก็มี8ตัวแล้วเนาะเดี๋ยวเอาให้ครบ10ตัวเลยแล้วกัน เอาให้ครบ10ตัวเลยขาดตัวหนึ่ง ได้กระทิงมาด้วย โอเคแค่นี้ผมพอใจแล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นการเก็บเงินให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ เมื่อเราเปิดปั๊บ มันก็จะเก็บเงินให้เนาะเราก็ปิดได้เลย เปิดอีกทีปั๊บ เงินก็จะเพิ่มนะครับดู เงินก็จะเพิ่มนะครับหรือดูขวาบนก็ได้ มันก็จะเก็บเงินให้อย่างนี้เลยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมไปซื้ออาหารสิ ซื้อข้าวโพดสักอันหนึ่ง ตังไม่พอโอเคคือมันไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เลยทำแบบนี้เล่นๆแล้วกันสนุกสนุกไว้เล่นเพลินๆนะครับสคริปต์สามารถเอาได้ที่ Discord เลยนะครับลิงก์ Discord ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าเจอบั๊กหรือว่ามีไอเดียเสนอสคริปต์หรือว่าอยากให้ทำ map อะไรก็สามารถเสนอได้ที่ Discord เลยนะครับก็จะมีห้องสำหรับการแจ้งบั๊กสคริปต์แล้วก็เสนอไอเดียนะครับโอเควันนี้เต่าก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ